ตัวน้อยก็มีบอกตั้มประมาณตัมทั่วนะตัมทั่วปิงไก่ครับประมาณสวัสดีทุกคนที่ลงเข้ามาติดตามซองนี้เนาะวันนี้เรามีภารกิจ ไปทางเมืองเซปุนแล้วฮาสีเวกินปิ้งไก่เซโนโก่อนเซโนเนาะสิเปลี่ยนทางผ่านไปสวรรคเขตไปอักเซีไปนครหลวงเียงกันหลา,ลายคนเนาะแค่ไปไทยมาก็อดใจบัได้ที่ว่าสีเวกินปิ้งไก่เซโนโรหรือว่าแวซื้อไปภาคพี่น้อง หมูกูว่าซื้อเสียงของปิ้งไกย่ยูเซโนนี่แซ่บหลายเพราะว่าเพื่อนเอาไก่สดๆมาปิ้งเนาะเป็นไก่ลาดเซโนก็นตั้งอยูย่เมืองอุทุมพรแข่งสวรรณ์เขตซึ่งว่าตอนนี้เพื่อนกับยายเขามาที่คิวรถใหม่เนาะยายจัดคิวรถเก่ามานะขายอยู่คิวรถใหม่นี้เนาะ่ว่าสถานที่กับ ผนงามเติบและกว้องควงดีและฮอชิเวยกินอยู่ฮันนี่เนาะเวซินกิงไกยู่ฮันนี่ฮอดกินไกเซโนอันนี้ด้วยตัวน้อยก็มีบ่ ันนี้ตัวเท่ตัชิ้นนตัวนี้น้อยกว่าอันนี้ก็ได้สองคนตั้มทั่วเด้ไ มัทั่วปินไกลทางปมาณละดี๋ยวครับเดี๋ยวมาซิมไปซื้อเตเซโนใอ่่ะนนุ่มดีเนาะอือ่ครับกับดำทั่ว อย่างเดียวบอมบ์เลยบอกอืมอืมยังดีกินเก็บขาอยู่ว่ากินแบบทุกเจ้านะสอยนองเป๊าะเอร์ไหลเนาะว่าไม่ได้คุย มือหนึ่งมาจากตุ่มืือหนึ่งมาจากตุ่มไรล่ะหันฟิงไก่เซโน่ไก่ตัวง่ายยี่นาหาันนั่เจียวใส่หรืเปล่าเ่ยแหมแต่มือพันไข่ดีขนาดนี้หลังจากกินข้าวแล้วเฮากาซีได้ออกเดินทางไปเสียปุ่นต่อนะ อยู่แถวนี้มี้านหลาย้านเติบอยู่เรียนกันเป็นแถวเนาะประมาณฮอดซาว้านเซว่าเต่ละ้านนี่เขากลายไปกลายมาเพิ่นจะเอินเข้า้านไอแวร์เยอะนะประจำเยอะแต่ว่าบุฟฟี่เวห้านใหเนี่ยมันหลาย้านหมดเนาะฉันนเขาเก็บนดนๆได้ดดมาเขากาับคอยแวร์อุดหนุนเพิ่นลนะ้านเนาะ เสโนตั้งแต่วันซื้อพิงไกลเสโนแม่นเจ้าจะเป็นทางผ่านแต่เจ้ายัางเป็นตำนานข่าวขานพิงไก่แซ่ปลายผ่านไปหลายข้าวจนมีสาวที่งามฟังใจจึงห้องเหลงฝ่าไปมอบให้ผู้สาวเซโน ไปเซโนเพื่อใดต้องกินปีงไก่ถ้าบ่อไดกินปีงไก่เหมือนบ่อดดไปเซโนขอบใจเธอนนัที่แม่แอวบางให้เบอร์โทย้อนอยากเป็นเคยเซโนทึีงขอเบอร์โทรหนามนวันใดที่อ้ายนั้นกินปีงไก่ กินห่อแต่นาสามวัยอย่าไปเซโนเลยอรอลน้นวอนน้องสงสารอ้ายแน่แม่สาวนาโนนเมตตาไอ่แน่จกคนอยากดำนาโนนซอยน้องเด้ ไปเซโนเพื่อได้ต้องกินพิ้งไก่ถ้าบ่อได้กินปิ้งไก่เหมือนบ่อได้ไปเซโนขอบใจเด้อนะที่แม่เอวบ้าให้เบอร์โทรอยากเป็นเคยเซโนิงขอเบอร์โทนะมนวันใดที่อายนั้นกินพิ้งไก่ กินห่อแต่หน้าสามวัยอย่าไปเซโนเลยล้นว่น,น้องสงสารอายแน่แม่สาวหน้านนไม่ตาอยแน่จะทนอยากดำหน้านนซอยน้องเด่นา